สวัสดีครับ ที่นี่นิวแลนด์ฟาร์มแกะนะครับ วันนี้ก็พามาดูพัฒนาการของเด็กอายุประมาณ สี่วัน สี่วันห้าวันนะครับ ที่ผมเพิ่งลงโพสต์ไปว่าคลอดไปไม่กี่วัน ทีแรกคลอดมาเนื้อตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าชุดนี้เราบอกตรงเลยว่าเราไม่อัดอาหารตอนที่แม่เขาตั้งท้อง เรากลัวเกิดปัญหาลูกตัวใหญ่เกินไป เพราะแม่ที่ที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ คือแม่ท้องแรก นี่คือท้องแรกนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะประมาณท้องสอง แต่ตัวนู้นอะตัวนู้นคือท้องแรก ตัวนู้นเคยเห็น ตัวนู้นตอนแรกนึกว่าจะเป็นแฝด ที่ไหนได้มันอ้วนนะครับ แต่ว่าเขาเป็นเชื้อแฝด เนี่ยเขาไม่เคยเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันออกมาเขาก็เล่นกันหน่อย ก็เดี๋ยวต้องไปห้ามก่อน อย่าชนกันลูก อย่าชนกัน ที่เยอะแยะไปอยู่คนละฝั่งเลยลูก ก็สังเกตดูจิ่มแม่เขายังมีเลือดออกอยู่ก็แปลว่า ยังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะครับ เด็กๆนี่ไปประมาณ สี่ห้า วัน เนี่ยแม่เขาจะห่วงกัน แต่เดี๋ยวสักพักก็ชินครับ เดี๋ยวสักพักก็ชิน สาเหตุก็คือว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าฟาร์มของท่านมีพื้นที่ส่วนตัวนี่จะดีมากนะครับ ให้เขาอยู่เป็นช่องเป็นซอง ของเรานี่เราประยุกต์ตรงนี้แต่ก่อนเราเลี้ยงหมูนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้มาทำเป็นคอกไว้ให้พวกแม่ๆคลอดลูก จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงแกะมาหลายปีนะครับ ผมเห็นแป๊บเดียวผมรู้แล้วว่าอนาคตจะสวยไม่สวยเนี่ยท่านดู จากความรู้ที่พี่ๆในวงการเขาถ่ายทอดให้ ทั้งคนเก่าๆหลายคนเนี่ย เขาให้ดูเรื่องโครงสร้างเป็นหลัก เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยสวยทั้งคู่ เพราะว่ามาจากพ่อเดียวกัน หัวไหล่หัวไหล่หน้าเนี่ยค่อนข้างกว้าง ต้องขออภัยด้วยครับ ลูกแกะอยู่ไม่นิ่งเลย เห็นไหมครับ ลำตัวเริ่มเข้ารูปเข้ารอย หัวไหล่กว้าง ชุดนี้ผมให้วิตามินไปหนึ่งเข็มก็คือวิตามิน เอ ดี สาม ดี ให้ลูกสัตว์นะครับ หนึ่ง ซีซี ส่วนแม่เนี่ยทำการถ่ายพยาธิหนึ่งเข็ม แล้วก็ให้ยาบำรุง ที่ชื่อว่าคาโตซาน แค่นั้นเองครับ แล้วก็ดูแลเขาคอกให้สะอาด เดี๋ยวไม่เกินวันสองวันเนี่ย จะเริ่มมีการตอนหางละสำหรับลูกสัตว์ ก็ ฝากทุกท่านติดตามครับเผื่อท่านใดอยากได้ สายพันธุ์ดีๆหรือว่ามีข้อมูลสงสัย เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็น แพะ หรือแกะ ก็สามารถ พูดคุยกันได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาถ่ายตัวผู้หนุ่มๆดอปเปอร์เผื่อท่านใดอยากได้ ไปทำพันธุ์หรือว่าอยากจะรู้ลักษณะที่ดีสำหรับ นำมาเป็นพ่อพันธุ์ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ